สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันอังคารที่สองมกราคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุดค่ำคืนวันนี้ มีมาฝาก สี่ อี พี สี่ ตัวเน้น และท่านก็กำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สอง เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สอง เรอัลโซซิดาดกับอาราเบส ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปเรอัลโซซิดาดกับอาราเบส ศึกลาลิก้าแข่งขันกันตอนตีหนึ่งสิบห้า เจ้าบ้านโซซิดาดต่อลูกลบห้า เรอัลโซซิดาดปัจจุบันอยู่อันดับที่หกของตารางมีอยู่สามสิบเอ็ดคะแนน เป็นทีมกลุ่มนำ ส่วนอาราเบสอยู่อันดับที่สิบหกของตารางมีอยู่สิบหกคะแนน เป็นทีมกลุ่มโซนท้ายตาราง ผลงานห้าเกมหลังสุดของเรอัลโซซิดาดชนะสองเสมอสาม กำไรสองเกมขาดทุนไปสามเกม ส่วนอาราเบสผลงานห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สาม ไม่มีกำไรเลยเจ้าหนึ่งเกม การเจอกันห้าครั้งหลังสุด เรอัลโซซิดาดชนะไปได้สามครั้งแล้วก็เสมอกันไปสองครั้งนะครับ นี่คือข้อมูลรวมๆของเรอัลโซซิดาดกับอาราเบส สองพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายส่องพูอยู่กับเรอัลโซซิดาดเจ้าบ้านชัดเจน ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้าน ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเสมอ ปรับขึ้นสี่ลดลงหนึ่งในช่องทีมเยือนอาราเบส นะ พูเลือกเจ้าบ้านโซซิดาดนะ แฮนดิแคปหนึ่งลูกของเรอัลโซซิดาด เจ้าก็ยืนอยู่กับเจ้าบ้านบอลต่อปรับราคาลดลงหมดเลยห้ารายครบถ้วน ส่วนบอลรองก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยห้ารายครบถ้วน เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ อยู่กับเรอัลโซซิดาด บวกรวมกับข้อมูลพื้นฐาน ก็ยิ่งต้องตามไปต่อเรอัลโซซิดาดครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สอง ใน อี พี สอง ประจำค่ำคืนวันอังคารนี้ อยู่เรอัลโซซิดาด ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง อี พี สาม อี พี สี่ ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนขอบพระคุณมากๆครับ